เจอตัวไหม
ไม่เจอครับ พยายามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ชิหนีรอดไปได้งั้นนะ
ตอนนี้ค่อนข้างมืดเลยครับ หาตัวได้ยาก แต่ผมมั่นใจมันต้องอยู่ในหมู่บ้านนี้ครับ
เฮ้อมั่นใจอ่ะ ถ้ามั่นใจก็หาตัวให้เจอ ไม่งั้นหัวเจ้าได้หลุดออกจากบ่าแน่ไอ้เวรเนี่ย
เจ็บ เจ็บจัง
อากาศดีจังเลยนะ เอ๊ะ
รอผมด้วยสิครับพี่ดาเนีย
มีคนนอนอยู่ตรงริมชายหาดด้วยเหมือนจะได้รับบาดเจ็บเลย นี่คุณคะ ไม่สิ ท่านคะ ท่าน ท่านคะเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่ดาเนียทำไมเขาถึงมีหางเหรอครับ
เขาจะเป็นอะไรก็ช่างแต่ว่าเราต้องรักษาเขาก่อนนะ พวกเราพาเขาไปที่แม่น้ำหลังสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับ
ข้าชื่อดาเนียเวล ส่วนน้องชายข้าชื่อลอยแอมเบเรส ท่านมีนามว่าอะไรอย่างนั้นหรอคะ
ค่ะ ซีโฟร่า
อ๋อ เป็นชื่อที่ไพเราะจังเลยค่ะ เอาล่ะ ไว้พวกข้าจะมาหาท่านใหม่ในตอนเช้านะ
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์
ยำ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 อร่อย
ว้าว ไม่กินเหรอ
นั่น ตัวอะไรน่ะ ว้าว
อี ข้ามอะไรอยู่นะน่ะอี ซีโฟร่าในวันพรุ่งนี้พวกเราจะไม่ได้มาหาเธอในตอนเช้านะ เพราะพวกเราจะไปงานเทศกาลกันน่ะ
เทศกาล
อยากให้พี่ซีโฟล่าไปด้วยจังเลย เทศกาลนี้จัดปีละครั้งด้วย
ไม่ได้ ซีโฟร่าเขาเป็นไซเรนนะ เขาจะต้องอยู่แค่ในน้ำเท่านั้น
อยากให้ไปด้วยจังเลย
ดูหางสิ
สุดยอด
ฮะ
เย่เย่ขาล่ะขา อย่างนี้เราก็ไปงานด้วยกันได้แล้วใช่ไหมะ
ได้ยังไง
เย้
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยไม่อยากเชื่อสายตาเลย
พวกเธอมีความฝันอะไรบ้างเหรอตอนโตน่ะ
ฉันน่ะเหรอ ฉันอยากจะเป็นจิตรกรที่โด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักในเมืองนี้ยังไงล่ะ
ถ้าเป็นพี่ดาเนียลแล้วก็พี่ทำได้แน่นอนค่ะ
ผมไม่รู้ว่า สิ่งที่ผมอยากเป็น จะทำให้พี่ซีโฟร่าเจ็บปวดหรือเปล่า ผมน่ะ อยากเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่นะครับ ขอโทษนะครับ
ไม่เห็นจำเป็นต้องขอโทษเลย ถึงข้าจะกลัวโจรสลัดก็จริง แต่ถ้าโจรสลัดนั้นเป็นเจ้าข้าก็ไม่กลัวหรอก เจ้าต้องเป็นโจรสลัดที่ใจดีที่สุดในโลกแน่ๆเลยล่ะ ข้ามั่นใจ
นี่ทุกคนดูนี่สิ
หืม
เอ๊ะ
คะ
นี่มัน รูปพวกเรานี่นา เย่เย่เย่ สวยจังเลย
แต่น่าเสียดายที่รูปภาพไม่สามารถเก็บได้ยาวนาน
ยาวนานเหรอ อ้าวถ้ากระดาษมันย่อยสลายได้ งั้นลองใช้สิ่ง ที่สามารถสลักลึกได้ ดีไหมล่ะคะ
หืม มันคืออะไรเหรอ ถ้าไม่สลักหินนะบอกไว้ก่อน
ใช้ต้นครามนะคะ มันสามารถซึมไปที่ผิวและสลักลึกได้ถาวรเลยค่ะ
งั้นก็ดีเลย
ว่าแต่รอยตาตรงแขนคืออะไรงั้นเหรอคะ
วงกลมเปรียบเหมือนความสัมพันธ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ดวงดาวเปรียบเหมือนการเดินทางสู่จุดหมายที่ใฝ่ฝัน
ผมชอบความหมายจังเลย
เป็นเด็กเป็นเล็กเข้าใจด้วยเหรอหืม
เจอตัวแล้ว เดินเรือ
ได้เวลารวยแล้วสิ
รอบนี้ไม่ปล่อยให้รอดอีกหรอก
หนีไปไหนไม่ได้แล้วแหละ <laughs> หยุดนะเว้ย อย่าขยับไม่งั้นพวกแกตาย เชื่อฟังดีนี่ <laughs> มา
หนีไปไหนละจ้าน้องสาว
ว้าวว้าวใจเย็นพี่ชาย
แย่แล้ว
ไปจับตัวมันไว้
ปล่อยนะคะ จะทำอะไรน่ะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะคะ เฮ้ย
โอ้ย
เจ็บ
โอ๊ยปล่อยผมด้วยครับ
ปล่อยนะ
อย่าทำอะไรพวกผมเลยนะครับ ผมขอร้อง
โอ้ยร้องอะไรจังวะ นั่นจับยายเด็กบ้านี่มาด้วยซะงั้นน่ะ ทำประโยชน์อะไรก็ไม่ได้ เพราะยังเป็นเด็ก งั้น ฆ่ามันทิ้งเลยก็แล้วกัน
ไม่
จะได้ไม่ต้องเกะกะ
เอา ผม
เอาเลย
ยังไม่อยากตาย
ได้เลยข้าชอบอะไรอย่างนี้พอดีเลยวะ
อย่านะคะ
อุ๊ยตาย
ขอร้องล่ะ ข้ายอมทำทุกอย่างที่พวกท่านต้องการเลยแต่ในส่วนของน้องข้าจะรับไว้ทั้งหมดเองค่ะ
เป็นเด็กที่ใจกล้าดีจริงๆเลยงั้นก็
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิไอ้เด็กนี่น่าสนใจดีออกฉันชอบนะฉันขอละกันนะคนนี้นะ
โอ้ยอดเลยดิ ก็ได้ก็ได้หลังจากนี้ก็ทนให้ได้แล้วกันนะครับ คุณผู้หญิง
ค่ะ
อ่ะไปก็ได้ละ
โอ๊ยเจ็บ
ฉันอยากจะลองของใหม่อยู่พอดีเลย
จัง
โอ้โหอดทนได้ดีนี่ ฉันละสนุกจริงๆเลยของเล่นแบบนี้นะ
พี่ดาเนีย
น้อย ดีใจจังที่ เจ้าไม่เป็นอะไรนะ พี่ดีใจนะที่ชีวิตนี้ได้อยู่ด้วยกันสามคน มัน อบอุ่นมากเลยล่ะ รักกันไว้แล้วก็ช่วยเหลือกันจนวินาทีสุดท้ายนะ รักพวกท่านนะ
ไม่ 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 ไม่พี่ดาเนียไม่พี่ตื่นขึ้นมาสิ พี่ ลืมตาขึ้นมาพี่ดาเนีย พี่ดาเนีย ไม่ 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 พี่ ตอบผมสิพี่ตอบผมสิ
เสียง
อ้าวอ้าวตื่นแล้วเหรอขี้เศร้าจังเลยนะ แม้ตื่นมาเห็นฉากแบบนี้พอดีเลยช่วยไม่ได้แฮะ
พวกเจ้า ทำอะไรพวกเพื่อนของข้า ปล่อย ปล่อยข้าบอกให้ปล่อยข้าไง นาเนี่ย นาเนี่ย ปล่อย ปล่อยข้า
ไงกระจกมันแตกได้วะเนี่ย
เอาน้องของข้ามา
เฮ้เฮ้เฮ้อย่าขยับแม้แต่ก้าวเดียว
เอามา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่งั้นฉันยิงนะ
นั่นสินค้าราคาแพงนะเฮ้ย
จับตายก็ได้ ขายก็ได้เหมือนกันแหละ เอาเฮ้ย ไอ้บ้านี่ฟันแหลมชะมัด
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดีกว่านะเจ้าหนู
แย่
ปืนมือสั่นแบบนี้
เออ ใจเย็นเราค่อยๆคุยกันได้
ถ้าจะยิงยังไงก็ยิงไม่โดนหรอก
เอ้ย
ยอมแพ้ซะเถอะอะอะเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยแย่แล้วกัปตัน
แย่แล้ว เฮ้ย
โอ้ย
บ้าเฮ้ยมันหนีไปแล้ว
กัปตันยังจะสนสิ รีบหนีก่อนนี่กัปตัน
หนีมาได้แล้ว ลอย ลอยยังอยู่ข้างใน ทำยังไงดี ทางไหน ลอย ไม่ไหว ปล่อยฉัน ข้าขอโทษลอย ข้าจะรีบไปหาคนมาช่วย
อ่า สุดท้าย ก็หนีไปคนเดียวสินะ คนทรยศ ถ้าหากวันนั้น พวกข้าไม่ช่วยเจ้า ชีวิตพวกข้าจะดีกว่านี้ไหมนะ พี่สาว ก็คงไม่ต้องมาตายอย่างนี้สินะ ข้า รอย จะขอเกียรติเจ้าตลอดไป ซีโฟร่า
ที่นี่ ที่ไหนนะ ข้าหนีมาซะได้ พวกเราสามพี่น้องอยู่ด้วยกัน มีความสุข ไม่มีภัยใด เข้ามา หาเรา โอ้เจ้าดวงจันทร์ คอยปกป้องรักษา ลอยเหรอ ไม่ใช่นี่นา
เสียใจด้วย ข้าไม่ใช่รอยที่เจ้าว่า ข้ามีนามว่าอาบิส เป็นอัศวินที่มาลาดตระเวนที่นี่ แล้วเจ้าเป็นใครกันล่ะ
พี่ดาเนียอย่าแกล้งหนูสิ <laughs>
ดูเหมือนว่าเจ้าเด็กนี่จะไร้ความรู้สึกสินะเนี่ย
จะรับเลี้ยงข้าเหรอ
ถ้าเจ้าไม่มีที่จะไปแล้ว ก็ตามข้ามาก่อนแล้วกันนะ
ข้าขอติดตามไปด้วย
ตามใจเจ้าเลย ตามมาให้ทันแล้วกัน
ยายเป็นใคร ทำไมถึงบุกเข้ามาในที่กดดันของพวกเรา
ใจเย็น อย่างน้อยก็ได้มีอาหารหลงเข้ามาถึงที่เลยนะแถมเป็นไซเรนซะด้วย นี่เจ้าคงจะไม่ได้คิดมาแย่งอาหารของข้าหรอกใช่ไหม เพราะต่อให้มี ข้าก็ไม่แบ่งให้หรอกนะ ขนาดนี้แล้วไม่คิดแม้แต่จะพูดกับข้าเลยหรือไง ช่างมันน่าสิจริงนะ ดี สงสัยพร้อมที่จะเป็นมื้ออาหารของพวกเรานั่นแหละ ไหน มีอะไรอยากจะสั่งเสียก่อนที่จะโดนถูกกินไหม ดูเหมือนว่า ยายนี่จะ ไม่กลัวแม้กระทั่งจะโดนถูกกินเลยสินะ <laughs> น่าสนใจน่าสนใจดี
อืม ถ้างั้น ก็จัดการเลยดีไหม
จะรีบจัดการดีแล้วหรือ ถ้าอยากจะจัดการจริงๆพวกเรามาจัดการทีละส่วนเลยจะดีกว่าไหม แบบนี้มันน่าจะน่าสนุกกว่านะ
กุ้ง
อืม กุ้งเหรอ โอ้ ข้าว่ายังก่อนดีกว่า เยนี่มีตะเกียงด้วยนี่ น่าจะใช้เป็นแรงงานทาสได้ดีเลยนะ ว่าแต่เจ้าชอบกุ้งเหรอ เฮ้ โอ้โอ้ดูเจ้าสิจ้องตาเป็นมันเชียวนะ
กุ้ง กุ้งบะ
งั้นเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยน ข้าก็จะให้กุ้งกับเจ้า แต่เจ้าก็ต้องมาช่วยแรงงานข้า